วันพระแรม 15 ค่ำแห่งกาลปักษ์ ขอประกาศเริ่มความตามที่จะได้สมาทานอัฏฐศีลอันพร้อมด้วยองค์8ประการ ทั้งข้อวัดควรปฏิบัติทั้งหลาย ด้วยเหตุแห่งวันนี้ เป็นวันดิถีที่ดี อันพระผู้มีพระภาคเจ้าเห็นสมควรให้สงฆ์มีการประชุมฟังธรรม เพื่อทบทวนศีลให้บริสุทธิ์ เชิญเถิดพี่น้องอุบาสิกาทั้งปวง พึงกำหนดการว่าจะรักษาอัฏฐศีลนี้ และพึงทำความเว้นโทษเป็นอารมณ์ ดังนี้ อัฏฐพนตีปัคคสะปันนรสีทิวโส เอวะรูโปโคพนตีทิวโส พุทเทนะภควตาปัญญาตสะธัมมสวนาสะเจวตถาทายะ อุปาสกะอุปาสิกานังอุโปสถสะจากาโลโหติ หันธรรมยังพนตีสัพพาอิทะสมาคตา ตาสะภควตาธัมมานุธัมมาปฏิปติยาปูชนาทายะ เทวาสิกังอุโปสถังอุปวาสิสามาติ ตังตังเวรมณิงอารมนังกริตวา อวิคิตจิตาหุตวาสกจังอุโปสถังสมาธิยายามะ อีทิสังหิอุโปสถังสัมปัตตานังอัมหากังชีวิตังมานิรัตถกังโห ตุ ข้าพเจ้าขอประกาศเริ่มเรื่องในการที่จะรักษาอุโบสถ ให้อุบาสิกาตั้งจิตสมาทานทั่วกันก่อน ณ บัดนี้ วันนี้เป็นวันปานารสี ดิถีที่ 15 ค่ำแห่งกาลปักษ์ ก็และวันที่นิยมเช่นนี้ เป็นการที่สาธุชน อุบาสก อุบาสิกาจะฟังธรรม และรักษาอุโบสถ พร้อมไปด้วยองค์8ประการ เพื่อประโยชน์แก่การฟังธรรมนั้น บัดนี้ขอกุศลอันยิ่งใหญ่ คือการตั้งจิตสมาทานองค์8ประการ แห่งอุโบสถนั้น จงเกิดมีแก่อุบาสิกาทั้งหลาย ซึ่งมาประชุมพร้อมกันณที่นี้ พึงตั้งจิตคิดกำหนดว่า จะรักษาอุโบสถทุกวัน ทำความเว้นจากโทษนั้นๆให้เป็นอารมณ์ อย่าให้มีจิตคิดฟุ้งซ่านไปในที่อื่น พึงตั้งจิตสมาทานองค์อุโบสถโดยเคารพ เพื่อจะบูชาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ด้วยธรรมานุธรรมปฏิบัติตามกำลังของคฤหัสถ์ทั้งหลาย ด้วยว่าชีวิตของเราทั้งหลาย ได้ดำรงมาถึงวันอุโบสถเช่นนี้แล้ว จงอย่าให้ล่วงไปเสียเปล่า ปราศจากประโยชน์เลย หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกาโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังอัฏฐสิกขาปทาปะทัง ภะนามาเส ปานาติปาตา เวรมณี ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นฆ่า อาทินนาทานา เวรมณี ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเครื่องงดเว้นจากการลักทรัพย์ด้วยตนเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นลัก อพรหมจริยา เวรมณี ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเครื่องงดเว้นจากกรรมอันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ มุสาวาทา เวรมณี ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเครื่องงดเว้นจากการพูดปด พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเครื่องงดเว้นจากการดื่มน้ำเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท วิกาลโภชนา เวรมณี ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเครื่องงดเว้นจากการบริโภคโภชนะในเวลาวิกาล คือตั้งแต่เที่ยงวันแล้ว จนอรุณขึ้นมาใหม่ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนะ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะ มันดนะวิภูสนทานา เวรมณี ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเครื่องงดเว้น จากการฟ้อนรำขับร้อง ประโคมดนตรี ดูการละเล่นต่างๆ อันเป็นข้าศึกแก่กุศล ตลอดจนลูบไล้ทัดทรง ประดับตกแต่งร่างกาย ด้วยดอกไม้ของหอม เครื่องย้อม เครื่องทา อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณี ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเครื่องงดเว้น จากการนอนที่นอนอันสูงใหญ่ ภายในยัดด้วยนุ่นและสำลี อาหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคตา อุปาสิกตังเทเสมิพุทธรูปัสสะสัมมุขา เอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคามาสัพพทุกขาปมุจจเย ยะถาพลังจรยาหังสัมมาสัมพุทธศาสนัง ทุกขานิสารณเสวะภาคินาสังอนาคเต ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอแสดงตนว่าเป็นอุบาสิกาต่อหน้าพระพุทธปฏิมา ข้าพเจ้าขออาศัยสรณะอันเกษม สรณะอันสูงสุดนั้น เป็นเหตุให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ข้าพเจ้าขอประพฤติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเต็มกำลัง ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งการสลัดจากกองทุกข์ในอนาคตกาลภายภาคเบื้องหน้าเทอญ